นะครับมาต่อกันในข้อ 157 นะครับ 157 นะครับ โจทย์บอกว่าสารประกอบ A B C มีองค์ประกอบของธาตุตามตาราง ให้ ร้อยละโดยมวลมาให้ molecular weight มานะครับ เพราะฉะนั้นโน้ตไว้นิดนึงว่าข้อนี้เป็นเรื่องของสูตรอะไรครับ empirical formula นะครับ เมื่อทดลองนะครับ เพราะว่าผสม A 2 โมล B 5 โมล ได้ผลิตภัณฑ์เป็น C 2 โมล จงหาร้อยละผลได้ครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เราต้องหาคือ สัมประสิทธิ์ระหว่าง A B C เท่าไหร่นะครับ ซึ่งหาได้จากสูตรเนี่ยที่ออกมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเถื่อนถึกทุยพอสมควรนะครับ เราต้องหาสูตรโมเลกุลของสารแต่ละตัวมาว่า A สูตรโมเลกุลเป็นอะไร B สูตรโมเลกุลเป็นอะไร แล้ว C เป็นอะไรนะครับ แล้วค่อยเอาสูตรโมเลกุลนั้นนะครับ มาเขียนสมการนะครับ มาเขียนสมการ เพื่อจะหาอะไรครับ เพื่อจะหาร้อยละผลได้นะครับพี่เริ่มจากหาสูตรโมเลกุลก่อนแล้วกันเนาะนะครับ อันแรก A มีอะไรบ้างครับ A หลุดกรอบไปแล้ว A มีอะไรบ้าง A มี P กับ O นะครับ P กับ O สัดส่วนคือ 43.66 กับ 56 จุดเท่าไหร่ครับ 34 อันนี้คือกรัม ถูกไหมครับ ในขณะที่ B มีอะไรบ้างครับ B มี O กับ H นะครับ 88.89 อันนึงก็คือ 11.11 อันนี้ก็กรัมเหมือนกันนะครับ แล้วสุดท้าย C มีอะไรบ้างครับ C มี P มี O มี H นะครับ เท่าไหร่ครับ 31.63 นะครับ 65.31 แล้วก็ 3.06 บางคนบอกว่า โอ้ยมันดูเยอะจังเลยค่ะ ความจริงพวกเราดูตรงนี้เราก็น่าจะเดาได้แล้วครับ สารประกอบที่มีแค่ O กับ H และ molecular weight เป็น 18 คืออะไรล่ะ มันก็คือน้ำถูกไหม อย่างเงี้ยมันก็พอจะเดาได้ แต่ความจริงแล้วก็เพื่อความชัวร์ก็คิดออกมาครับ เรามีเวลาเราคิดออกมานะครับ ถ้ามีเวลาในห้องสอบก็เดาเอาเลยก็ได้นะครับ อันดับแรกหารด้วยเท่าไหร่ครับ P ฟอสฟอรัสหารด้วย 31 นะครับ ออกซิเจนหารด้วยเท่าไหร่ 16 ออกซิเจนหารด้วย 16 ไฮโดรเจนหารด้วย 1 นะครับ 31 16 1 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นฟอสฟอรัสหารด้วย 31 ตัวแรกมันจะกลายเป็น 43.66 นะครับ หารด้วย 31 ได้ 1.4 ครับ ตรงนี้ได้ 1.4 นะครับ 1.4 ต่อ 56.34 นะครับ หาร 16 3.52 ครับ ทีนี้ 3.52 หารด้วย 1.4 นะครับ จะได้เท่ากับ 2.5 เพราะนั้นตัวนี้คือ 1 ต่อ 2.5 นะครับ 1 ต่อ 2.5 มันคือ 2 ต่อเท่าไหร่ครับ 2 ต่อ 5 นะครับ 2 ต่อ 5 เพราะนั้นสูตรอย่างง่ายคืออะไรครับ P2O5 มาแล้ว 1 ตัวนะครับ ถัดมาฝั่งนี้บ้างนะครับ 88.89 หาร 16 ถูกไหมครับ แล้วเท่ากับ 5.55 5.55 อีกอันเป็น เท่าไหร่ 11.11 นะครับหารกันได้2พอดีอ่ะ1ต่อละ1ต่อ2เพราะนั้นสูตรอย่างง่ายคือเท่าไหร่ครับ H2O นะครับมันก็คือน้ำมาแหละ นะครับอันนี้บ้างนะครับอันนี้บ้างดึงลงมาข้างล่างหน่อยแล้วกันมันไม่มีที่ 31.63 ครับหารเท่าไหร่ หาร16นะครับไม่ใช่หาร31 31.63 หาร31ได้ 1.02 ครับ65 หาร16 4ครับ .08 นะครับอันนี้ 3.06 โอ้เลขสวยมากเลยนะครับมันคือ1ต่อ4ต่อละ ต่อ3นะครับเขียนเป็นสูตรอย่างง่ายคือ H3PO4 ครับ กรดฟอสฟอริกนั่นเองนะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ ดู molecular weight ก่อนตัวแรก molecular weight เท่ากับเท่าไหร่ครับ284ตัวที่2 18ตัวที่3 98ตัวนี้เท่าไหร่ละ H2O 18พอดีเพราะนั้นอันนี้ถูกแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ H3PO4 ออกมาได้เท่ากับ98พอดีเพราะนั้นนี้ถูกแล้วไม่ต้องทำอะไรมาดูอันแรกครับ P2O5 P2 เนี่ยนะครับคือ31คูณด้วย2ได้62นะครับถูกไหม62บวกกับ O5 ตัว16 5 90 16 5 80ดินะครับ16 5 80มันจะได้เท่ากับ62บวก80คือ142ครับ ตัวนี้คือ142แต่ของจริงมันเท่าไหร่284 284คือ n เท่ากับกี่ n เนี่ยเท่ากับ284หารด้วยเท่าไหร่ครับ142ถูกไหม นะครับซึ่งเท่ากับ2พอเท่ากับ2เนี่ยนะครับสูตรจริงๆของสารประกอบตัวที่ตัว A เนี่ยก็คือ P2O5 ทั้งหมดห้อยเท่าไหร่ครับ ห้อย2ถูกไหมเพราะ n เท่ากับ2ก็คือเท่าไหร่ครับ P4O10 เห็นไหมครับ P4O10 อันนี้คือทั้งหมดนะครับอันนี้คือทั้งหมดหามาได้หมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ลองมาเขียนสมการดูว่าเราเอา อะไรครับ เราเอา P4O10 มาถูกไหม P4O10 มาทำปฏิกิริยากับ น้ำนะครับ แล้วได้เป็น C ก็คือ H3PO4 ข้อนี้ถ้าไม่หาเนี่ยเราจะดูสมการไม่ได้นะครับแล้วเราจะหา ร้อยละผลได้ไม่ถูกนะครับ P4 ก่อนอีบ้านี่4 P4 ตัวถูกไหมครับ เพราะใน4เนี่ยนะครับเราเห็นไฮโดรเจนกลายเป็นกี่ตัว ไฮโดรเจนเป็น12ตัวนั้นใส่6นะครับออกซิเจนทั้งหมด16ตัว4 4ก็16ตัวอันนี้คือสมการที่ถูกต้องนะครับแล้วโจทย์บอกว่าอะไรนะครับโจทย์บอกเพิ่มเติมมาว่า นะครับจากการทดลองพบว่าเมื่อผสม A กี่โมล2โมลกับ B เท่าไหร่5โมลได้ C ออกมา2โมลนะครับ ทีนี้ A2 B5 ได้ C2 เนี่ยเราก็จะพบว่า เราเริ่มต้นด้วยที่2โมล เริ่มต้นด้วยที่5โมล ปรากฏว่าได้เนี่ยมาเท่าไหร่ครับ2โมล2โมลที่ได้คือค่าอะไรครับคือค่าจริงถูกไหมครับโจทย์กำหนดให้เป็นค่าจริงออกมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาในข้อนี้คืออะไรครับ ก็คือค่าทางทฤษฎีนั่นเองครับคือค่าทางทฤษฎีนั่นเองว่า ตามทฤษฎีแล้วมันควรจะได้ตัวนี้ออกมากี่โมลนะครับแล้วพอเทียบกับค่าจริงที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับมันคิดเป็นเท่าไหร่นะครับมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ มีสารตั้งต้นอยู่2ตัวครับวิธีการหาสารกำหนดปริมาณมันมี2ตัวถูกไหมเราต้องหาตัวเหลือตัวหมดนะครับวิธีการหาคือเอาโมลหารด้วยอะไรสัมประสิทธิ์นะครับทดในใจอันนี้หารด้วย1อันนี้หารด้วย6 2ส่วน1ได้2 5ส่วน6ได้0กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวไหนหมดตอบให้ชื่นใจ ตัวนี้เป็นตัว หมดนะครับตัวนี้เป็นตัว เหลือนั่นเองถูกไหม เพราะฉะนั้นการคิด pH3PO4 ที่เกิดขึ้นเราต้องเอาอะไรมาคิดครับเอาน้ำมาคิดนะครับ H3 H2O กี่โมลครับ5โมลนะครับ อยากหา H3PO4 เราเอาโมล H2O ทิ้ง เอาโมลของอะไรครับ H3PO4 ไว้ถูกไหมครับ อันนี้นะครับ3 4 6ต่อ4 6 4เราจะได้โมล H3PO4 ออกมาปรากฏออกมาได้เท่ากับ5 4 20 20หาร6ได้เท่าไหร่ เลขไม่ลงตัว 3.33 นะครับ 3.33 โมลของ H3PO4 เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ยิวหรือร้อยละผลได้คือเท่าไหร่ครับ มันก็คือเปอร์เซ็นต์ค่าที่ได้จริงคือ2โมลนะครับหารด้วยเท่าไหร่ 3.33 โมลที่ควรจะได้คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย100นะครับเพราะฉะนั้นมันคือ20หารด้วย 3.33 ก็คือ6นะ200หาร 3.33 น่าจะ 60% นะครับ โดยประมาณนะครับเพราะนั้นคำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่ 60% นั่นเองนะครับ